ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ้นแฟนซี Channel ค่ะ วันนี้นะคะวุ้นแฟนซีจะมาสอนเพื่อนๆทำวุ้นดอกโบตั๋นจีนหลากสีสวยๆค่ะ เอาไว้สำหรับทำขายกันนะคะ หรือว่าจะเอาไว้เป็นขนมหวานจัดเลี้ยงจัดเบรกในงานต่างๆ ก็ได้เช่นกันค่ะ วุ้นดอกโบตั๋นจีนตัวนี้นะคะ จะมีขนาด เจ็ด เซนด้วยกันค่ะ นี่ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งน้ำอ้อยเนี่ยได้ผ่าไว้สี่แฉกเนาะเพื่อให้มันแกะง่ายนะคะแล้วก็วุ้นดอกโบตั๋นจีนตัวนี้นะคะ เราก็หาแพ็กเกจฝาโดมสวยๆมาใส่นะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับวุ้นของเรา เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ก็จะมีพิมพ์ซิลิโคนดอกโบตั๋นจีนค่ะ ซึ่งเราได้ผ่าไว้สี่แฉกแบบนี้นะคะ เวลาแกะจะได้แกะออกง่ายๆค่ะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจนะคะ เป็นแพ็กเกจกล่องฝาโดมที่จะเอาไว้ใส่ค่ะสีผสมอาหารสีต่างๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมของวุ้นกะทิกันเลยนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ กะทิกล่องหรือว่ากะทิสดก็ได้ค่ะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผงวุ้น หนึ่งช้อนชา เกลือป่นเราจะใช้อยู่ครึ่งของครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เทน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ลงไปในหม้อเลย เสร็จแล้วก็เทผงวุ้น หนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อรอให้ผงวุ้นอิ่มตัว หลังจากที่ผงวุ้นเริ่มอิ่มตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดเนาะ นี่ค่ะ พอผงวุ้นละลายหมดแล้วก็จะได้น้ำวุ้นใสแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมกะทิค่ะ เทลงไปเลย กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ คนให้กะทิกับน้ำวุ้นเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมน้ำตาลทราย แปดสิบ กรัมค่ะ เทลงไปเลย เกลือป่นนะคะ ครึ่งของครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายหมด หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็จะเทวุ้นกะทิสีขาวลงไปก่อนนะคะ ประมาณครึ่งพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมสีผสมอาหารค่ะ ดอกแรกนะคะ เราจะทำโบตั๋นจีนเป็นสีชมพูนะคะ ซึ่งก็จะเป็นสีชมพูปนขาวด้วยนะคะ ก็จะไม่ทำสีเข้มมากนะคะ คนได้ที่แล้วนะคะ เราก็เทลงไปเลยค่ะ เทตรงกลางเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เทจนเต็มพิมพ์ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้วุ้นเซ็ตตัวก่อน แล้วเราค่อยนำแช่เย็นค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นดอกโบตั๋นจีนของเราก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาแกะดอกโบตั๋นจีนกันนะคะ ก็คลี่พิมพ์แบบนี้ค่ะ แล้วก็อ้าพิมพ์นะคะ คว่ำลงด้านตรงกลางค่ะจะหลุดออกง่ายดายเลยนะคะ นี่จะเป็นวุ้นดอกโบตั๋นจีนที่มีลักษณะแบบว่ากลีบไฮไลท์สีขาวนะคะ แล้วก็มีสีชมพูปนค่ะ เดี๋ยวเราไปทำดอกต่อไปกันค่ะ เราก็จะมาทำดอกที่สองกันนะคะ ก็ขั้นตอนนะคะจะทำเหมือนดอกแรกหมดเลยนะคะ คือเทวุ้นกะทิสีขาวลงไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมสีดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกโบตั๋นจีนดอกที่สองนะคะ เป็นสีแดงค่ะ โอ้ย สีแดงก็สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราใช้สีแดงคริสต์มาสนะคะ จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ สีไม่แดงเข้มมากนะคะ จะเป็นสีแดงอมแบบชมพูสวยๆเนาะ มาทำดอกที่สามกันค่ะ ดอกที่สามนะคะ ก็จะทำสีม่วง ขั้นตอนการทำเนี่ยเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนสีดอกไม้แค่นั้นเองค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูดอกโบตั๋นจีนดอกที่สามกันนะคะ เป็นสีม่วงอ่อนค่ะ ว้าว สีม่วงก็สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ แทนแทนแทน เดี๋ยวเราจะไปทำอีกสีหนึ่งกันค่ะ เรามาทำดอกที่สี่กันนะคะ เป็นสีส้ม เอาละค่ะ เราก็จะมาดูดอกโบตั๋นจีนสีส้มกันนะคะ ว้าว สีส้มก็งามมากค่ะเพื่อนๆ ตัดไฮไลท์กลีบดอกสีขาวนะคะ นี่สวยงามเหมือนกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่เป็นดอกสุดท้ายค่ะ จะทำโบตั๋นจีนเป็นสีเหลืองนะคะ เอาละค่ะ ดอกสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นสีเหลืองค่ะ สีนี้เราใช้สีเหลืองไข่นะคะ โอ้ สีเหลืองก็สวยมากเลยค่ะ เป็นสีเหลืองไข่นะคะ ละมุนละมุน ตัดกับพวกดอกสีชมพูสีม่วงมากเลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวุ้นดอกโบตั๋นจีนหลากสีสวยๆของเราค่ะ วุ้นแฟนซีก็ได้สอนเทคนิคการหยอดแบบง่ายๆนะคะ ว่าทำออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนที่เราทำแบบนี้เลยนะคะ คือหยอดวุ้นกะทิสีขาวไปก่อน แล้วก็หยอดวุ้นสีตามค่ะ ถ้าเราทำขายนะคะ ก็หาแพ็กเกจกล่องฝาโดมสวยๆแบบนี้มาใส่นะคะ จะเพิ่มความสวยงามและเพิ่มมูลค่าให้กับวุ้นของเราด้วยค่ะ ต้องขอขอบคุณพิมพ์ดอกโบตั๋นจีนสวยๆจากร้านคุณแพรด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำอ้อยจะลงรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ